สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ และ เอฟ ซี ทุกท่านพบกับ Pete&Da เช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ Botanic Garden ค่ะ ตอนนี้เราจะพาทุกๆท่านไปชมในส่วนของ Rock Garden อีกโซนหนึ่งนะคะ โซนนี้เขาจะมีต้นกระบองเพชรนะคะ หรือว่า cactus นะคะ น่ารักน่ารักเยอะเลย รับชมกันเลยค่ะ Rock Garden โซนนี้ยังไม่ได้พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ครั้งที่แล้ว รับชมกันเลยค่ะ This ดูอันนี้ ที่ต้นใหญ่มาก จะมีมุมนี้ จะมีริมน้ำตรงนู้น ริมน้ำตรงนู้น ใหญ่มาก อาติ เพราะว่ามันมีดอกด้วย ดอกเดียว อ๋อ
Fall in the cactus.
ปีเตอร์บอกว่าระวังนะล้มใส่กระบองเพชรมีแต่หนามนะแกบอก <laughs> อันนี้ค่ะอยู่สูงเลยถ่าย เลยถ่ายให้เพื่อนๆไม่ค่อยเห็นเนาะ อยู่สูงสูงประดามากเลยน่าจะสองเมตร มีอยู่ดอกเดียวทั้งต้น
Another one over here too.
อ๋อมีอีกดอกนึงเหรอ
See, one starting to come out and one out full.
อ๋อ อ๋อเริ่มจะมีดอกอันนี้ ซูมเห็นไหม You don't go too close <laughs> ปีเตอร์จะเข้าไปฮะนี่ น่ารักเชียว
Scary.
ต้นใหญ่มากเลยนะคะ ต้นนี้ เดี๋ยวดูว่า ชื่อเขาว่าอะไร Opuntia
Ofu,
from Mexico
Opuni,
จากเม็กซิโกนะคะ
Opuntias, Opuntia pilifera.
อ่า จากเม็กซิโกค่ะ
Opuntia pilifera, Mexican cactus,
อ่า
in other words. A botanical name. Oh, here's the agave Sanadani.
น่ารักมาก อันนี้เป็นนางเอกเลย แต่มีต้นเล็กๆตรงนี้ อีกต้นหนึ่งเมื่อกี้เขาสะกิดดา สะกิดขาดา <laughs> ต้นนี้ก็แหลมเหมือนกัน อู้ แหลมเหมือนกันนะคะ นี่ ขึ้นชื่อขึ้นมาค่ะ แล้วก็อันนี้
That's not Mexican, they grow in the desert.
อันนี้คล้ายๆอะไรนะ พาเพื่อนๆไปเดินดู ครั้งที่แล้วมาไม่ได้เดิน หนาวนะคะ เพราะว่าเขาจะเย็นๆนิดนึงครั้งที่แล้วอะอากาศเย็นใส่เสื้อหนาวมากัน อุ้ย darling we forgot the bread for the duck.
Yeah, exactly.
ลืมขนมปังมาให้เป็ด เนี่ยค่ะ ก็จะมีมุมนี้ มีมุมสะพานตรงนี้สวย อ้าว เสียงมาแล้ว เสียงมาแล้ว วันนี้ก็เลยมาเดินโซนนี้ให้เพื่อนๆได้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าโซนนี้ยังไม่ได้ชมไม่ยังไม่ได้โชว์เพื่อนๆเลย โซนอ่ากระบองเพชรนะคะ นี่คืออะไร โยค่ะ Elephant
Yeah, elephant pippin.
อ๋อ from Mexico เหมือนกัน
The big one, like elephant. Big.
อ๋อทำไมเป็นอย่างเงี้ย อุ้ย
Like.
เออ ดูดิ เป็ดเล่นน้ำ ดูอันใหญ่ One already take this one อันใหญ่มากเลย
It's uh, getting really big.
อืม
They grow quite big up here.
สงสัยร้อนดูดิ ร้อนเหรอเป็ด มาแอบอยู่ใต้ต้นไม้ <laughs> Funny actually.
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ
นี่จะเป็นอ่า
Pete&Da โดยตลอดนะคะ
สวนหินหมดเลยนะคะ rock garden หมดเลยนะ
ค่ะฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ปุ่มแดงๆด้านล่างนี้เลยนะคะ
อ๋อว้าว
ค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
นกกระยาง
สวัสดีค่ะ
นกกระยางทำไมสีนี้
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เราเคยเห็นหงส์ในฝูงกาใช่ไหม?